อยู่ตลอดนะครับถ้าใส่เป็นสหกรณ์จังหวัดพะเยาสมัยก่อนนี่น่าหิวบ่ใครมาแม่ใจเดี๋ยวนี้มาแม่ใจตลอดเพราะว่าบ่มีปัญหาอุปสรรคนะครับปีแล้วเนี่ยลิ้นจีขายกิโลละสองร้อย อ่าแกะละสามสิบบาท นะครับ ซื้อไปหลายแกนปีนี้เขาก็จะขายแหมแล้วก็เขาก็จะจัดเหมือนเดิมนะครับตีตลาดกลางเดี๋ยวนี้กำลังคุยกับทางเกษตรอยู่เราไปส่งเสริมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการพัฒนาทุกรูปแบบในทุกมิติกับปัจจัยเรื่องเข้าอย่างเดียว เขาจะผมพยายามคุยกับท่านสสธรรมนัสกับท่านอัครพงษ์เภาว่าแม่ใจเขาจะทำเป็นเมืองผลไม้ให้ได้ นะครับหลายท่านหลายคนมาคิดแต่ก่อนว่าเอ๊ะเขาอยากจะเป็นเมืองผลไม้เมืองเมืองจงเมืองจันทร์ แต่ว่ายังบ่สำเร็จเตือเดี๋ยวเราจะช่วยกันผมคือนำเรียนท่านสสธรรมนัสกับท่านอัคราแล้วก็โดยเฉพาะท่านผู้ว่าและเกษตรจังหวัดทีมงานเกษตรนะครับจะมาช่วยกันผลักดันนะครับส่วนส้มท่านรองสมคิดนะไปแอลหรือยัง ปีแล้วนี่ปอหมมีติอ่าอย่างก็ส้มปะตันเนาะปีนี้มีคนมาแอลได้ยังครับอ่าแล้วก็ครับขายได้เป็นกำล้านนะนี่นะ อ่าปีหนึ่งได้เป็นล้านล้านเลยอะนะครับก็อันนี้นะครับเราจะพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรในทุกด้านทุกมิติแล้วแต่ความสามารถอย่างของเขาตอนนี้ทางท่านรัฐมนตรีก็เอามอนใหม่ นะครับมาส่งเสริมในพื้นที่นะครับ หลายหลายอย่างก็จะมาส่งเสริมที่แม่ใจคือได้คุณภาพสำคัญที่สุดบ้านเขาลูกสาวต้องงามก่อนอย่างที่ผมว่าถ้าลูกสาวว่างามไผจะมาพอถูกไหมครับลูกสาวเขาก็คือผลผลิตของเขามีคุณภาพนะครับแล้วก็ปลอดสาร นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องพัฒนาและจะเกิดความยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องคน เกษตรกรแม่ใจทุกท่านนะครับต้องช่วยกันนะครับช่วยกันพัฒนาคุณภาพทำลูกสาวเขาให้งามแล้วหัวบันไดจะมาแห้งเอง อ่าแล้วสุดท้ายได้เงินมาแล้วขายแล้วว่าต้องไปฝากที่ไหนครับฝากติดธกสอย่างเดียววันนี้ตบมือธกสหน่อยครับ แล้วก็ตบมือท่านสสธรรมนัสท่านอัครพงษ์เภาแล้วก็รัฐบาลครับ โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับขอบคุณท่านนายอำเภอแม่ใจครับท่านปิรัตน์จันทิมาสุดท้ายครับขออนุญาต ได้ยินท่านตักผอนิ่มผอนิ่มชื่อแต้เบอร์ชื่ออย่างนี้นะฮะขอเชิญท่านผอพัชยาชัยวงศ์ครับพบปะและขอบคุณพี่น้องครับท่านสุดท้ายครับ
ค่ะสวัสดีเจ้าเนาะเอ่อกราบเรียนท่านสหกรณ์จังหวัดท่านคัมภีร์นะเจ้าแล้วก็นายอำเภอดามแล้วก็ ท่านเกษตรนะเจ้า อ่า นี่เป็นคนพะเยาฮอนี่เจ้า อากาศอยู่กรุงเทพเนาะแล้วพอดีจังหวะเห็นปองว่า ธกสพะเยาเฮาเนี่ยมีว่างนะเจ้าขอลงมานะเจ้า ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานคนพะเยานะเจ้ามาช่วยกันพัฒนาด้านเกษตรของเฮาเนาะ แล้วก็ ในส่วนนี้เนาะ ตอนนี้เขามีผู้จัดการทุกๆคนเลยนะเจ้าของพะเยาเฮาสิบห้าสาขานะเจ้า ช่วยยืนขึ้นแนะนำตัวกันบ่เจ้าเนาะผู้จัดการอ้อผู้จัดการแม่ใจนะเจ้า อ่า ผู้จัดการแดงมาโนดนะเจ้าแม่ได้มาอยู่แม่ใจละ <laughs> ตอนนี้อยู่ทุ่งลงทองนะเจ้าผู้จัดการราชันอยู่ถ้ำปินเจ้า ผู้จัดการน้องจินเนาะเอาชื่อเล่นเอาเจ้าอยู่สาขาพะเยานะเจ้าอันนี้คนงามสูดของพะเยาเขาแล้วนะเจ้า ผู้จัดการเอกสมพลนะเจ้าอยู่ดอนใจเจ้า ผู้จัดการสาขาจุนนะเจ้าผู้การปองนะเจ้า ผู้การดำเนินเจ้า สาขาเจียงคำเจ้าผู้การปฐมเจ้า สาขาภูกำยาวเจ้า ผู้การโมดสาขาภูซางเจ้ายืนรออยู่พุ่นนะเจ้า ผู้จัดการชัยนรงค์เจ้าอยู่สาขาบ้านต่อมข้างเฮาเนี่ยนะเจ้า เฮาไปแวะที่ไหนเฮาถอนได้ทุกที่เลยนะเจ้ากะกำเอทีเอ็มไพมีบัตรห้อง บัตรเขียวซองเนาะ ไปไหนอ่าประกันชีวิตได้ตัวเนี่ยเจ้ากดได้หมดเนาะเจ้า ผู้จัดการแดงปีดาเป็นคนแม่ใจเจ้า แต่เปิ้นอ่า พื้นเพเปิ้นย่าการตั้งหลังเขาม่วนเนาะเปิ้นขอแวะไปแอวเปิ้นก่อนแล้วเดี๋ยวเปิ้นจะปีกมาเกษียณแม่ใจเฮานะเจ้า <laughs> แล้วปีต่อยเจ้าผู้การสาขาโป่งเจ้า ผู้การพี่ฮบสาขาเจียงม่วนนะเจ้าสิบห้าคนเนาะอ่าวันผู้การก้อยอยู่ไหนนี่ เจ้าเอ็มเอ็มคนเนาะผู้การก้อยคนนี้ก็งามงามอยู่ดงสุวรรณ ลืมอ๋อ ลืมพิธีกรนะเจ้า อันนี้ผู้จัดการดอกคำใต้เจ้าค่ะเนาะตอนเนี้ยสาขาพะเยาเขามีอยู่สิบห้าสาขานะเจ้ารวมกันเป็นหนึ่งใจอยู่บนจังหวัดก็ก็มีน้องนะเจ้าแล้วก็ที่ขาดมาได้เลยนะเจ้า คน อ่าเปิ้นห้องว่าอย่างอ่าลูกน้องคู่บุญนะเจ้าแต่ก่อนเปิ้นเป็นพูดไอ้มากเจ้าไอ้มากยืนขึ้นแต่ก่อนเปิ้นเป็นผู้จัดการแม่ใจนะเจ้า แล้วเปิ้นย้ายไปห้ามตำแหน่งที่สมุทรปราการนะเจ้าก็ยังคิดถึงพะเยาเฮาก็มาเป็นมือขวาให้ผอนะเจ้าเจ้าเนาะเพราะฉะนั้นในในเรื่องการเกษตรนะเจ้าเฮาก็ พูดคุยกันในส่วนของทั้ง สหกรณ์จังหวัดนะเจ้าทั้ง อำเภอทั้งเกษตรเนาะเจ้าเนาะมาช่วยกันพัฒนาผลผลิตบ้านเฮานะเจ้าอยากให้ว่าได้เงินหมื่นเนี่ยเนาะเดี๋ยวมันจะสิ้นปีเนาะอ่า เอาแบ่งไว้พัฒนาเนาะพันธุ์ข้าวพ่องเนาะพันธุ์เกษตรอื่นๆเนาะทางเกษตรมันก็จะช่วยนะเจ้าและภูมิ ภูมิใจกับแม่ใจเนี่ยเจ้าเป็นหน้าเป็นตาทั้งเมลอนเนาะทั้งหลายๆอย่างนะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกลูกสาวเพิ่นก็งามเนาะเจ้าค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้เต้าอีกก่อนนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับทุกท่านเลยนะฮะรวมถึงหัวหน้าส่วนนะครับท่านสหกรณ์จังหวัดนะท่านเกษตรอำเภอนะครับท่านนายอำเภอแม่ใจเนาะ ก็มีของที่ระลึกเนาะผู้การเนาะนะครับที่จะมอบเป็นการขอบคุณนะฮะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นการขอบคุณที่ท่านได้มาให้กำลังใจ กับพี่น้องเกษตรกรวันนี้ตัวเองนะครับก็ขออนุญาตนะครับที่จะ มอบให้กับทาง ท่าน สหกรณ์จังหวัดนะครับท่านนายอำเภอนะครับและก็ท่านเกษตรนะครับ ครับขอเชิญท่านผอครับท่านผู้ช่วยมากเลยครับเดินหน้าๆเนาะของมีฉากงามๆแล้วครับสาขาแม่ใจแล้วครับ ฉากสวยๆแล้วครับ เอ่อครับท่านคัมภีร์นับแสนครับขอเสียงปรบมือกับท่านสหกรณ์จังหวัดนะครับวันนี้มาให้กำลังใจเขาเนาะปกป้องของเขาตัวนะครับครับท่านนายอำเภอพีรัตน์จันทิมานะครับ ครับและก็ท่านเกษตรอำเภอนะครับท่านณัฐพรบุญยยเสถียรนะครับ ครับและสุดท้ายก็ขอเสียงปรบมือขอบคุณหมู่เฮาอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้นะครับ ครับขอบคุณนะครับก็กิจกรรมวันนี้ก็คงจะ
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะการสังเกตการณ์นะฮะกิจกรรมอ่านี่ครับธกสโอนเงินโครงการไร่ละพันให้กับอันเกษตรกรโดยเฉพาะ
สั้นกระชับประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวมีน้ำมีท่ามี เพื่อท่านได้ทำธุระเนาะส่วนตัวห้องน้ำห้องท่าก็เชิญตามสะดวกเลยนะครับ
เจ้านานะที่เปิ่นปลูกข้าวปลูกไม้กันก็ได้รับเงินกันทั่วหน้าละก็เดี๋ยว
ขอบคุณทางเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับที่ได้อำนวยความสะดวกนะครับเรื่อง
ถ้าจะได้ มีกิจกรรมอะไรอย่างที่อัน
จราจรเรื่องการเดินทางวันนี้นะครับ
น่าสนใจในอำเภอแม่ใจแล้วก็จีโฟกได้ประสานงานมาให้ไปร่วมสังเกตการณ์ก็จะติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกันครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับ
เราคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหก
เจ้าก่อนกลับนี่ครับอ่าปฏิทินปีใหม่จากธกส สาขาแม่ใจกันนะเจ้าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้า
รณ์การเกษ ตร เพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม ทำงานเต็มใจตั้งใจ ไม่ว่า